สวัสดีครับทุกคนอยู่กับรายการ Sydney Gamer เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการลง Windows กันนะครับผม โดยที่ Windows ที่จะมาลงวันนี้เนี่ยจะเป็น Windows 7 นะครับนี่ อยู่ในตัว Flash Drive ตัวนี้เลยนะครับขั้นตอนการลง Windows ก็ไม่ยากนะครับ แค่เข้า BIOS ให้ได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ไป อย่างแรกเลยปิดคอมนะครับปึ๊บปิดไปก่อน อันนี้เป็นเครื่องเก่านะครับไม่มีปุ่ม Restart นะ จากนั้นเปิดครับ เปิดเสร็จสแปมปุ่ม delete นะครับผม กดปุ่ม delete รัวๆ อ้อลืมนะครับ ต้องเสียบแฟลชไดรฟ์ก่อน เอาใหม่ครับผม <laughs> ไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นแฟลชไดรฟ์นะครับ โอเค ปิดใหม่ โอเค เปิดใหม่อีกรอบครับ แล้วก็สแปมปุ่ม delete เหมือนเดิม ปั๊บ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 เสร็จแล้วมันจะเข้าหน้า BIOS อย่างนี้เลยนะครับ แต่ละ BIOS มันก็จะขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับ ว่าหน้าตามจะเป็นยังไง อันนี้เราไปที่ Advanced Mode นะครับสำหรับ Windows ตัวนี้เนาะรุ่นนี้ เสร็จแล้วเนี่ยมาหน้านี้ครับนี่ ให้เลือกชื่อแฟลชไดรฟ์นะครับ ที่เราได้ทำการลง Windows ไว้นะก็คือนี่เลย Kingston Traveler 3.0 เองนะครับ ตั้งเป็นตัวบูตอันแรกนะครับนี่ อันนี้คือบูต1บูต2บูต3บูต4นะครับบูต1ก็คือตัวแรกที่เราอยากจะบูตนั่นเอง จะเข้าหน้านี้ได้นี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละ BIOS เนาะว่า boot option เนี่ยมันอยู่ที่หน้าไหนนะครับเนี่ย boot option ผมมันอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็เข้าตรงนี้เพื่อตั้งค่า boot นั่นเองโอเคหลังจากเสร็จปุ๊บกด F10 save ครับ แล้วก็ yes นี่ครับ มันขึ้นว่า Windows is loading file นะครับ ก็คือถูกต้องแล้วเข้าหน้าที่เราจะทำการลง Windows นั่นเอง รอสักครู่นะครับ โอ้ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนั่นเองเนี่ยเป็น Windows 7 นะครับ Windows 7 นี้รู้สึกจะเข้าหน้าบูตเร็วมากเลยนะครับ นี่แล้วก็ next เลยครับผม แล้วก็ install นะ install now นะครับ ปึ๊บ setup is started starting นะครับ starting หน้านี้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะ แล้วก็ next เลยครับ แล้วก็ custom นั่นเองนะครับ เราจะเลือกเองว่าเราจะลงใน partition ไหนนะครับ โอเค น่าจะ partition 1 นี่นะครับ เพราะว่ามันเป็น 120 จิกเนาะที่เคยลงไว้นะครับ เนี่ย OEM reserve เราก็ลบ partition ที่มันเป็นเกี่ยวกับที่เราเคยลงไปแล้วนะครับ เราจะลงใหม่เนาะ เราก็ลบอันนี้ทิ้งไปเลยนะครับ อ๋อ ต้องติ๊กตะกี้ก่อนนะครับ driver option advanced นะครับ ปกติไม่ต้องติ๊กเนาะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่านะครับ มันเลยไม่มีให้เลือก นี่ลบ 2 อันบนนี้ไปเลยนะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับ Windows แล้วก็ไดซีที่เคยลงไปนะครับ เนี่ยลบทิ้ง delete 1 กับอันนี้ เรียบร้อยครับ มันก็จะมารวมกันเป็น 111.8 นะครับ แต่ไฟล์ข้อมูลจริงๆของมันคือ 120 เนาะ แต่มันขึ้นแค่นี้ก็เพราะว่ามันมีไฟล์ที่ใช้งานอยู่นะครับ มันเลยแบบเหลือ 111.8 นั่นเอง ที่เห็นอยู่คือหางแมวนะครับ ไม่ต้องไปสนใจ จากนั้นนะครับ กด next แล้วมันก็จะลงเรียบร้อยครับ ที่เหลือก็แค่รอนะครับผม
ไป ชบาอยากออกไปวิ่ง
โอเค หลังจากที่เรารอมา 10 ปีนะครับ ตอนนี้มันก็ลงเสร็จแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจเนาะ ถ้ามันเด้งมาหน้าบูตหน้าลง Windows เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ให้กดปิดคอมเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ เราแค่ต้องไปเปลี่ยนการบูตเนี่ยเป็นตัว Drive SSD ที่เราลง Windows ตะกี้นี่เองนะครับ เหตุผลที่มันไปหน้าเดิมตะกี้เนี่ย เพราะว่ามันยังไปบูตในแฟลชไดรฟ์ที่ผมลง Windows ไว้นะครับ เราต้องไปเปลี่ยนค่าบูตตรงนั้น Spam delete เหมือนเดิมนะครับ เวลาปิดคอมแล้วเปิดใหม่หรือว่า restart เนาะ นี่ผมก็ไปที่หน้า Advanced เหมือนเดิมเลย แล้วก็ไปที่ boot นะครับ เนี่ย boot option เนี่ยมันเป็น Kingston แฟลชไดรฟ์ที่ผมลงตะกี้อยู่นะครับ ให้ปรับเป็นที่เราเพิ่งลง Windows ตะกี้เนาะ ก็คือนี่ 120 จิกนะครับ Apacer นี่ Enter แล้วก็ Save เลยครับ ตั้งเป็น boot option 1 ไอ้ที่เพิ่งลงไปก็ดึงออกเลยครับ แฟลชไดรฟ์เรียบร้อยแล้วครับตะกี้ เสร็จ ที่เหลือก็ตั้งค่าใน Windows นะครับ ผมเพิ่งเคยย้อนเวอร์ชันไป Windows เวอร์ชัน7 นะครับ ก็คือเนี่ยพอลงเสร็จไปแล้วนะครับ มันก็ยังแบบเหมือนจะต้อง ลงไปหน้า Windows อีกรอบนะครับ คล้ายๆกับการแตกไฟล์แล้วก็ install นั่นเอง Starting Windows แล้วนะครับ อันนี้น่าจะได้แล้ว นี่ Setup is preparing your computer for first use นะครับผม เรียบร้อย Windows 7 Home Premium นะครับ เจ๋งเป้งเลยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสอนลง Windows 7 นะครับผม อันนี้ไม่ใช่ลง Windows ธรรมดานะครับ Windows 7 เวอร์ชันเก่า ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ อยากดูคลิปแบบไหนต่อก็บอกกันมาได้เลยนะครับ บ๊ายบาย